ขายอะไรคะ
ขายอะไรบอกพี่ดิ
ไม่มาซื้อของเหรอคะ
อ้าวไม่ซื้อของก่อนเหรอคะ
ซื้อของก่อน
ได้แล้วมาซื้อเหรอมาซื้อเหรอ
มาซื้อ
ได้ซื้อก่อนเดี๋ยวค่อยไป
พี่ถาม
เออซื้อ
พี่ถามอะไรพี่ก็ถามอะไร
พี่ถาม พี่ถามหนูขายอะไรคะ
น้องขายปลาค่ะ
ใช่จบ
ตัวเล็กไม่ค่อยมีอ่ะ
มีแฟนคลับโทรมา
มีแฟนขับโทรมา
หนูขายอะไรนะ
ขายปลา
ขายอะไร
ก็เนี่ยไม่เห็นแล้วไงวางเต็มร้านอยู่เนี่ย
อ่า
โอ้วางเต็มร้านเลย
อันอันนี้ใส่ถุง อันนี้แบบไม่ใส่ถุง
อ่ะเหอะ
คุยคุยกับพี่เขาก่อนพี่เขาคุยด้วย
ฮะ
ขอซื้อปลาได้ไหม
เซ็นไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวขาดทุนรถก็ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวขาดทุนเหมือนกัน
เซ็นก็ไม่ได้รถก็ไม่ได้เดี๋ยวขาดทุนอย่างเดียวเลยค่ะ
เขารอรอให้ผมมาตลาดมาคุยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวจะคุยกันเออเขาติดตามน้องเขาอยู่
หิวน้ำ
หิวน้
เออชอบ
เอาคุยกับพี่ด้วยลูกพี่เขาติดตามไหมลูกอ่ะ
ำ พี่ถามว่าอะไร
อะไรนะ
ขอบคุณค่ะยัง
โอ
ข้อบคุณค่ะเป็นสโนไวท์นะเนี่ย
โห
ไม่รู้จักเลยสโนไวท์อะ
รู้จักสโนไวท์ด้วย
เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
อื ม
ขอบคุณค่ะเป็นสโนไวท์นะเนี่ย
ใครสอนเนาะ
มองไม่เห็นหรือไงคุณพี่ก้อง
ได้เห็นแล้วนะ
อืมคนพี่ก้อง
อ้าวชัดๆหน่อยอ่ะตายนะให้คุย
อาเยี่ยม
ยิ้มยิ้มกินน้ำอยู่น้ำน้องอยู่น้ำหลานอยู่น้ำ
คอแห้งคอแห้ง เขาจะคอแห้ง
แฟนคลับหนูสวยไหมนะลูก
สวย
สวยเนาะพี่สวยเนาะ
ใช่
ถามที่กับพี่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่ไหนคะ
กำลังคุยกับแฟนคลับ
พี่อยู่กรุงเทพโอ้โห
อยู่กรุงเทพ
อยู่ไกลแท้
ว้า
อยู่ไกลไกล
ว
เคยไปป่ะเคยไปกรุงเทพไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
บอกพี่มารับหนูไปเที่ยวกรุงเทพหน่อย
ไม่ หนูก็มีรถเหมือนกันหนู
อ๋อ
เนี่ย หนูก็มีรถเหมือนกัน ถ้าหนูจะไปก็ไปได
โอเคเอาโอเคค้ รับอ่ะเดี๋ยว
อ่า บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายค่ะ ช่วย
bye bye เอา bye bye กัน
ถ้าถ้าถ้าช่วยถ้าถ้าให้คุยแล้วช่วยซื้อบ้านหน่อย
อ่าโอเคครับ
ให้คุยแล้วช่วยซื้อปลาหน่อย
bye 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 กันเลย bye bye
ซื้อบ้านหน่อย
อ่าซื้อปลาหน่อยค่ะ ซื้อปลาหน่อย
ช่วยซื้อบ้านหน่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ามาซื้อ
ขายของเป็นเดี๋ยวป้าซื้อ
เออเดี๋ยวป้ากลับมาซื้อ
อ่าเดี๋ยวไปพี่พี่ไปซื้อของกันลูก
ไม่ใช่ป้า ยายยายยาย
เห็นแต่ในทีวีเพิ่งเห็นตัวจริงนะเนี่ย
ยายมาซื้อปลา
ตัวจริงค่ะ
เพิ่งดูเมื่อวานนี้เอง
แล้วน่าช่วยซื้อปลาหน่อย ช่วยซื้อปลาหน่อย
เพิ่งดูเมื่อวานนี้เอง สวัสดีค่ะลูกค้าก่อนแล้วแบบ
ป้าเดี๋ยวป้าไป
นี่นี่นี่ค่ะ
หน้าหลุดนุ่นนุ่น
นี่แฟนคลับมาอีกแล้วแฟนคลับคนสวยเลย
แฟนคลับแฟนคลับขอจับมือหน่อย
โอ้โห
ยอดจะขอจับมือนะจะขอจับมือแฟนคลับ
แทน แทนที่แฟนคลับจะต้องขอจับมือนะลูก
ขายอะไรคะ
ขายอะไรคะแฟนคลับ
ขายอะไรคะ อุ้ยแต่ละตัว
อุ้ย
มันได้ซื้อปลาช่วยขายปลาค่ะ
สายปลาค่ะ
ขายปลาอะไรคะ
ช่วยซื้อปลาหน่อยสิคะแฟนคลับอีกแล้ว
เอ
เออ
อช่วยซื้อปลาหน่อยสิคะสุดยอด
แฟนคลับอีกแล้ว แฟนคลับอีกแล้วค่ะ มาช่วยซื้อปลาหน่อยค่ะ
เอาทำไมตอนนั้นไม่เห็นว่าขายเป็นปลาทูนี่เป็นจาน
ไม่เป็นปลาทูค่ะคุณนักข่าวเขาพูดผิดใช่
ใช่ไหม อ๋อ เขาเห็นเป็นแพ็คเขานึกว่าแต่ว่าเป็นไอ้นี่
ว่าอยู่
ใช่เป็นปลาท
เขานึกว่าเป็น
ู
ใช่ใช่ค่ะปลาถูกปลาเอาบอก
เอาไหมคะ
น้องขายปลาสดแล้วขายปลาร้าปลาส้ม
ซื้อซอยเนี่ยเนี่ยขอจับมือแล้วเนี่ย
ขอ
อร่อยไหมคะ
เห็นไหมขอจับมือแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมากนะคะ
อร่อยมาก
เรามีคนกิน
โอ้ยลืมเอาโทรศัพท์มาเสียดายจัง
โอ้ยเสียดายจัง
ไหนอันไหนดูดิ
อร่อยไหมคะ
อ่าแล้ว
ห้าสิบบาทค่ะ
ใช่ไหมบาท
โอ้โห
ลดได้
ใช่
อร่อย
ไหมคะ
ไหม
ใช่
ลดได้ไหมคะ
ลดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวขาดทุน
อ่าลดไม่ได้เดี๋ยว
งั้นลดให้ยี่สิบบาทละกัน
ให้น้องเข้าเลยค่ะให้น้องเข้า
เงิน
อะไรอะไรนะคะ
อ่ะ
งั้นลดให้ยี่สิบบาทละกัน
อ่ะหนูใส่ถุง
โอ้
รับเงินแล้ว
ยยอดเลย
รับเงินแล้วแต่ลดให้ยี่สิบบาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าลูกค้าด้วยลูก
อะไรเนี่ยอันหาเจ็บมัน
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ได้ค่ะแต่
พอดีไหมแม่
แต่ดูในข่าวยังไม่
พอดีไหม
พูดเก่งเท่าตัวตัวจริงเลยเนี่ย
ไม่ต้องทานนะคะ
หนูเพิ่งดูเมื่อวานนี้เอง
คือแบบต้องต้องมามาคุยกับเขา
ไม่ต้องทอนค่ะ ผู้น้อยลูกหลาน
ใช่ไหมคะใช่
ใช่เขาตอบได้หมดเลย
มาถามด้วยว่าตังค์จะทอนไหม
นี่หนูกินข้าว
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากข้าวผัดไข่น้านกเขาซื้อมาให้
อ๋อน้านกซื้อไม่ก็นี่แหละป้าโจ๊ก
สุดยอดเลยค่ะ ขายดีๆนะคะ
บ้านนกนี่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 
อนก
จ้า
บ้านนก
เห็นไหม
อร่อยมากเลยค่ะป้านกฝีมือป้านก
อ่า ฝีมือ
ซื้อมา
อ่าฝีมือป้านกซื้อมา
อืมก็ป้าตั้งใจซื้อมาให้ลูกนี่เนาะป้าก็สั่งเห็นอยากกินกุ้ง
ใช่
ป้าก็บอกเอากุ้งด้วย
นักข่าวบอกว่าใครผ่านมาโดนตกหมดเลยค่ะส่งซื้อร้านที่ซื้อของหมด
ไม่ไม่ไม่ซื้อให้ผู้พันเลยเหรอผู้พันอยากกิน
ผู้พันอยู่บ้านผู้พันเล่นน้ำผมแปมอยู่นู่นแน่
เหรอ
ใช่ วันวันๆไม่มีอะไรผู้พันอะ
ผู้พันที่ว่าเรียกหนูที่รักน่ะเหรอลูก
ใช่พี่รักนั่นแหละ
เหรอ
พี่รัก
แต่หนูชอบไหมล่ะลูก
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เหรอ หนูชอบให้พี่ให้ให้ผู้พันเรียกที่รักไหมล่ะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
ให้เรียกว่าไงอ่ะ
น้องข้าวหอมหอมสวย
อ๋อให้เรียกน้องของ
โอเค น้องข้าวหอมคนสวยนะต้องเรียกน้องข้าวหอมคนสวย
เขาเรียกพี่รักหนูเครียดเลย
โอ้หนูเครียดเลยใช่ไหมลูก โอเค
ใช่ค่ะ
เครียดเก่งแต่ว่าข้าไปปัก
โอเค เดี๋ยวป้าไปขายของก่อนนะ แล้วเดี๋ยวป้าจะวิ่งมาหาใหม่
แล้ววันนี้ป้าป้าจ้าร้านอยู่ตรงไหนคะ
นู่นไงนู่นอะตรงป้อมตำรวจนู่นไง
โอ้ตั้งไกลแท้เดี๋ยว
เดี๋ยวป้าเอาไก่มาให้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก
โอ้โห
ตั้งใกล้ป้อมตำรวจเดี๋ยวตำรวจให้จับหรอก
ตำรวจจะจับป้าทำไมล่ะ
เอาก็บ้าตั้งใกล้จำตำตำรวจเกินอ่ะ ก็ต้องเขาเขาก็ต้องจับดิ
โอ้ เหรอ
ใช่
ไม่อืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวป้าคุยกับเขาเดี๋ยวให้ป้าให้ข้าวหอมไปเคลียร์โอเคป้า อืม
เคลียร์ยังไงอ่ะเราเคลียร์ไม่เป็น
ไปเคลียร์กับตำรวจให้ป้าไง ถ้าป้าถ้าถ้าตำรวจจับป้าน่ะ
ประมาณ
โอเคไหม
ฮะ
ตำรวจจับป้าข้าวหอมก็ไปเคลียร์ให้ป้าไปคุยกับตำรวจให้ป้าไง
เคลียร์แบบไหน
ก็คุยกับตำรวจไงว่าจับป้าทำไม
ไม่
นี่
เอาปล่อยเลยเหรอ ปล่อยป้าติดคุกเลยเหรอลูก
บอกแล้วว่าไม่ขายนี่ไม่ขายนี่ไม่ขาย
เออมาขายนี่หนูบอกไปขายนี่มาขายนี่อย่าไปขายตรงนั้น
ไม่ขายตอนหน้าตำรวจทำไมเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก
โอ้เหรอลูกอืมตำรวจไม่จับหรอกคงใจดีอะเนาะโอเค เดี๋ยวป้าไปขายของก่อนเนาะเดี๋ยวมาหาลูกใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวป้าทอดแล้วป้าจะเอามาให้กิน
อะไรอะไรทอดแล้วจะมาอะไรกิน
ไข่เขย่าไง
ไข่เขย่า
อืม
ซื้อวันนั้นมากินได้ตั้งเยอะ
ขอบคุณค่ะ
เหรอ
กินได้เยอะเลยเออไม่เคยซื้อมากินสักที
ปาปริก้า ปาปริก้า
นู่นาน